เอออีหล่าลงนี่อีหล่ากะสิได้โอ้โอ้สร้างสร้างอย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดของตาตาเฮ็ดดีแล้วนั่น แมวนี่รูปแล้วนั่น เฮ็ดมาเฮ็ด
อ่า ไกลกันแต่ว่าฝีมือปาดกิน บักร้องวันวันหมายองไก่ บัดที่แล้วแล้ว
ไม่เอา อย่าโยนลงไปนะแม่พี่ตะเปียบักลำไยเบิดเราที่นี่อย่าโยนเอา น้องเพชรยายบอกว่าอย่าโยนไงลูก
แม่แม่แม่นะเดี๋ยวผมมาปั้นเอา
ยายทำไมไม่ทำไมไม่ฟังยายล่ะลูก ลงไปในนั้นน่ะไม่ได้นะนั่นมีแต่จระเข้นะอยู่ในนั้นน่ะงูเขียวด้วย เนี่ย
ข้างหลังมี ถูก
อะไรนะลูก
ข้างหลังมี
เออหนูอย่าโยนลงไปนะคะ
ขนม
ฉลามด้วย มีฉลามด้วยนะคะ
มีกระบุกด้วย
โอ้ผีตาโบด้วยเหรอลูกมีผีอา
มีพี่เชียร์มีพวกให้ด้วย
เอาผีอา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 ไอไอนาคมันเรียกผัวว่าไงนะ เอาใหม่เอาใหม่ให้ยายฟังก่อน
พี่มาจ๋า พี่มาจ๋า
เอออุ้ยเอาอีกแล้วพ่อเอามาออกมาให้หน่อยบิน
พอพอพออันนี้อันนี้กำลังใจ
เฮียเลย
อย่าเลยไม่เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อ่าไอไอไอนาคนาคเรียกผัวยังไงนะ
จ้า พี่เบียร์
พี่มากจ้า
เอาพี่มัน
อันนี้มันเป็นตอลูกตอตอตอ ตอตอ
ตาหน้าแต่
อ่ะปิดไว้ปิดไว้ ปิดตอไว้ปิดตอไว้ ไป ไปฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไปอีกหนางานหนึ่งดีกว่า ที่ได้ไปอีกหนางานหนึ่ง
อยู่ใสค่ะ ครับ ไปลุกขึ้นลุกขึ้น ไป อ่ะไป ยาอย่า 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 โอ้ยเพชรมาใส่รองเท้าก่อนลูก ขามันจะเป็นแผลนะเนาะใช่ไหมพี่บอยขาเป็นแผลแล้วไปหาหมอใช่ไหมคะบอกน้องก่อนลูกบอกน้องมาใส่รองเท้าก่อน
เอ๊ะใส่รองเท้าไม่ใส่ด้วยที่เพนแบอยู่ตรงนี้นะ
อ่าเห็นไหมน้องพี่บอกอ่ะหนูต้องฟังพี่หน่อย มามาใส่ลูกมาใส่มันจะเหยียบเด็กอ่าออกเอาไปไม่ออกเอาอันนี้ไปหน่อยมันเกะกะหลานมันจะบาดขามันเป็นสนิม เอาไปใส่รถไว้แล้วเอาไปนา ไปอ้อมหัว
เฮลดี
ไปอ้อมประตูทางเขาอ่ะ เดี๋ยว มามามาใส่รองเท้าลูก เพชรไม่ได้หรอก เพชรจะมาอย่างนี้ไม่ได้มันต้องใส่รองเท้าลูก ใส่อยู่ข้างนอกบ้านนี่หนูต้องใส่ไม่เอาติดนิสัยไม่ได้
ไม่ใส่ได้
ไม่ใส่ไม่ดีถ้าใครถอดรองเท้าออกตาน้อยให้ไปอยู่กับตาน้อยเลย โอเคไหม ไปอยู่กับตาน้อยเลยนะ
ไม่
อ่าไม่หนูก็ต้องใส่เข้าใจไหมคะ
ไม่ใส่
ค่ะ
มอไซค์มามอไซค์ไล่ผมไปแล้วครับไปถามว่าจอดรถครับ ผมได้ มาท้อง
เนี่ยไหมนี่ใส่ไหมอ้าวคนนั้นถอดทำไมอ่ะ กินเลยลูก หนูก็ใส่คู่ใหญ่แท้
เนี่ยนะครับขาวๆหนึ่งนะครับผมเนี่ย
โอ้ยเอามาชาร์จอันอันอันนั้นเจ้าเลย
ชาติอันนั้นเจ้าเอง
เอาชาร์จพวกแบงเจ้าเนี่ยนะ
มันเข้าเลย
อืม
มันไม่เข้าแล้วเนาะมันสามเหลี่ยมนึงเนาะ
เอาได้ไงเพื่อเสือมาหายจะค้นหุ่นจะโตเนี่ย วันไหนวะ
อร่อยว่ะ
คนละตัว
ไปแก่ไปไปแก่ไป
กูแกค่ะ
เอ็มร้อยอยู่นี่เด้อเอ็มร้อย น้ำออกมาสิ พ่อสิไม่ได้ไปเอาน้ำบ่ เปื้อนเลย วาย เอาออกมาหลายแท้กินเมดบ่ล่ะ อ้าวกินเลย
ช่วงน้องแม่ เขาเปลี่ยนแบบ
ว่าใช้กันนอกที่บัด เขาให้เราเขาให้ใช้กันนอกบัดเขาโฆษณา
อย่างนี้นะบนมัน
หืม ไว้ตรงนี้ไม่ได้ลูกตรงนี้ไม่ได้มันจะมันจะหล่น มันจะหล่นลูกมันจะหล่น เอาเพชรเอาไหมลูกอ่าโยกไปเอาเอาทีนี้ทีนี้เปลี่ยนคนมาใส่รองเท้าป่ะนี่ เพชรพลอยมาใส่รองเท้าที่นี่ ใส่ก่อนเลย นะคู่สีฟ้าเนี่ยเออนั่นแหละสีฟ้าคนละข้างค่ะผิดข้างค่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวหรอกมันผิดข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวพะนะ <laughs> มันใส่ผิดข้างข้างซ้ายไปใส่ข้างขวาได้ไง เสือดำ ไอ้ที่คอยใส่เสือดำ ดำอะไรมันดำเขาเลยเอาสาดปูให้เล็กหน่อยตรงนี้ดำฮอดเกือบ เอาออกเลยเด้อ แล้วก็หนักรถพร้อม ออกออก เจ้าอย่าลืมมาบางนี้เด้อเจ้า ฝีมืออยู่นั่นนั่นใส่หัน ตักเป็นคู่มา
ไม่เคยเรียนไม่กินว่าปวดแชวสิ
ปวดเอว
ผู้ใดเอากระถางต้นหมกม่วงหยังมาตาใส่
ไป ไปปลูกไม่
โอ้ เด็กอยู่ข้างหลังบ้านนั่น